เอากระสิย่างไปเอามาน้อยเนาะเพราะว่าเอามาน้อยมาเลี้ยง อ่าสบายดีเนี่ยล่ะ
สบายดี
เอ้ยไป ไปเอามาอยู่เพื่อนอาน้องสายไหมพละ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน นี่ก็จะเป็นป่าติ้วเนาะ ป่าติ้วก็เคี้ยวอุ่มทุ่มอยู่อ้าตา อันมีอันแมงขนูนได้นี่นะ ใบใบมันเหี่ยนนี่นะ
กรรมการ
เมื่อเมื่อคืนนี่มามาก้านบ่ ได้หลายบ่ มากับไผ่
เขา
อืมนี่นะ ใบมันเหี่ยนได้จ้ะ แมงขนูนในนี่หลายหลายเลยเพราะว่าปีกายนี่กรรมการเนาะเมื่อแรงมาปะตะ ถือไฟมา มาการเอาแมงขนูนเมื่อขัวกินเนาะเพราะว่าช่วงนี้ใบไม้กระโปงแล้ว เขียวอุ่มทุ่มเลยก็แมงขนูนก็สิหลายหลาย ไปไปเอามา เอามาอยู่เพื่อนอาน้อง สายไหมเนาะ หมาก็ผูกไว้ประมาณ สี่มื้อนี่แหละ แต่ก็บ่อยู่เนาะมื้อนี้ปล่อยมันมื้อนี้อีตนมันก็เลยปล่อย ปล่อยปล่อยให้เพิ่นเป็นอิสระเพราะว่าผูกคอเพิ่น ปล่อยแล้วผัดมาบ่อยู่ มันนี้ก็มาเอา มาเอามือเกลือเข่าแล้วก็ผูกไว้ต่อคือเก่า นั่นก็เป็นขังหลังเฮือนน้องสายไหมเนาะ ไข่สองอันก็พอละ ปะบ่อัดก็ยากเพราะว่ายังสิออกมาอยู่ งัวใช่งัวเขาคอกเลย โอ้เอาเอาออกมาแล้วก็ไหลออกเลย ห้องดูตะห้องหมาเฮาดู ผูกไว้ก็บ่อยู่มาคือเก่า มันก็เป็นเฮือนเก่าของสายไหมค่ะ เห็นหมาบ่หนุ่ย มันมาพี่ล่ะ ปล่อยเพิ่นมือนี่ผูกหลายมือแล้วก็เลยปล่อยอีตน ปล่อยแล้วก็มาคือเก่าบุอยู่ เอาเมื่อกินข้าวก่อนบัดนี้นะ แม่ไปใส่ เออแม่อยู่ชวนวะ เออไปขอมังหุงอันต้นมังหุงน้ำอัน ไปเพียงมาปลูกก่อน โอ้ยหอมดิ เห็นยังคือหอมแต่หุงข้าวบ่
นี่จับมันดู
เห็นพระเจ้าเพิ่นเลยบ่อยากโดดใส่ได้เนี่ย ขอมานำอาน้องสายไหมเพิ่นให้ตัวหนึ่ง
จับไว้แล้วจับไว้แล้ว
อ่ะอ่ะอุ้มเอา น้องตาหมักมาหมักอุ้มมา มาเอามานำ
เออ
เดี๋ยวจะกล้านะเฮ้ยพะหยามื้อนี้นะ เออเราบ่มีก้านเราเบิดก้านเลย หมาตัวนี้คือเงียบเหงาแท้ตัวนี้เนาะ
หมาฝรั่งเลย
เฮ็ดหยังอยู่สวนน่ะ เฮ็ดหยังอยู่สวน ป้าผักอันอีตูเพิ่นนี่ก็เนาะ ผักอีตูเพิ่นนี่ก็ทีแห้งเลย ป้าเนาะอันกกดอกแคนี่ก็ใหญ่นะเฮ้ย คือว่าบ่ออกปลูกนี่เฮ้ย
ตายฮะปลูกแล้วมันตายแล้ว
เออ
แต่ได้หาในมันสกาเมียนบ่อนได้บ่อนหนึ่งแล้วป้ามันใหญ่เลยเลยได้คิดอยู่คนเอาคุดไปปลูกแล้วมัน
อืม โย่เฮ้ยมันถี่โพดเนาะ เฮ็ดอีหยังกินอันนี้นะจะมาเก็บ
เออแกงละไม้ยังหุงข้าวเมียนอยู่
พ่อกายมาจังหอมหุยหุยสิ
หุงข้าวป้าเมียนอยู่นะ
ป้าผักสลัดเพิ่นก็บ่ได้เอาออกปลูกเลยเนาะอันนี้
บ่แล้วให้มัน ปลูกกันเลยมัน เป็นฟอร์มเลยเต้งเป็นยาปลูกถ้ามีแต่กินเบี้ยมัน
ว่ากิน กินบ่ทันเนาะ
อืมเอาเบี้ยมันออกปลูก แต่มันเป็นฟอร์มเลยคเดียวหนึ่ง กินเบี้ยมันดีกว่า
ปลูกผักสลัดลายก็กินบ่ทัน
ไม่ใช่
บ่เฮ้ยตั้งอันอันนี้ฮะตั้งจ่งเมียนให้มันเป็นอันดอกอยู่ได้แนวมัน
เป็นไง เอออยากได้แนวมัน
เออคะแนนมันพักสลัดกุดๆก็ของโตโอ้ยเต็งพุดถิ่มเถิงแล้ว
ป้าตัวนี้ก็งามเนาะอันนี้นะ อันนี้ก็ปะเมียนเห็ดแนวบ่นี่ฮะหรือว่าบ่ได้ตั้งบ่กิน หรือว่ากินบ่ทันเนี่ย
ตั้งบ่ได้กินอ่ะนะฮะอันแนวอันนี้ฮะตั้งหากนะฮะอันนี้แนวซื้อมาตั้งเออแสน
อืม อันนี้อะไรบ่ตัวนี้แนวต่างหากบ่
อันนี้แนวตั้งหากนะได้ซื้อตัวเป็นซองได้
เออ
แต่อันนี้แล้วก็เป็นเบี้ยนี่แหละแต่ก็ไปปลูกค่ะ
งามเนาะ
มันก็ลบกินเบี้ยมัน
อ้อยนี่ก็เคี้ยวผักเนาะเฮ้ย ปลูกหลายๆเนี่ย
โอ้ยเอามาลายเป็นมันบ่ได้ปลูก
อันนี้สวนอาน้องสายไหม เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้า
เอาเบี้ยมันเล่นออกปลูกเฮ้ยถึงคือเป็นดอกนะปลูกพระท่านนะป้าท่านนี่ก็ได้
เออ มังหุงนี่ก็สูงเลยเนาะ ที่รีมังหุงนี่ก็มังหุงเพิ่นก็บ่ออกปลูกเนาะ
อาฉันต้องมาเอา
อ้าวว่าสิมาเอาแล้วมื้อนี้แล้วสิมาเอานี่นะ
เที่ยวมาเอามา มาทั้งมามาทั้งเบี้ยมาหูนะมาก็พอแน่เลย
แม่น เออผูกสี่มื้อบ่อยู่ ไม่ บ่ผูกมันมันก็ยามแบบนี้แหละมา จักยามได้มันสิอยู่เฮือนจักเถื่อมาก็ได้
ใหญ่แล้วมันดึงกินคนละมันคือมาค่ะเท่าจะได้มันานมาได้ลูกตามมันก็ได้อีกคนมันก็อยู่นะเอ้ย
อันนี้มันยังน้อยเนาะมันบ่อยู่
ยังน้อยมันก็มาหาหมูนี่
มื้อนี้ให้ปล่อยเพิ่นอีต้นเพิ่นว่ะ ผูกเพิ่นทั้งเช้าทั้งกลางคืนว่ะ
มื้ออื่นสิอันฮักอันนี้ไปหนึ่ง
หักดอกอันดอกมันยอดมันหรอบ่
ยอดมันน่ะดอกมันก็เป็นค่ะแต่บ่ได้กินผัดมัน เหี่ยวแล้วมันก็หล่น
เออแม่นแล้วของบ่กินเนาะ มื้ออื้อนี่ได้กินจังหมากเลยเฮ้ย
ได้หลายหน่วยก็เคย
อืม
เห็นได้งัวดึง
งัวกับงัวเนาะทั้งงัว
งัวดึงบ่ได้ก็บ่ได้ว่าเลยลงจะว่าเป็นเบิ้นห่านเลยลงบ่ฟู
ว้าแล้วก็เฮ็ดใหม่บ่บัดนี้นะ
เป็นลูกทราบเลย ไปกันยกอันเก่าแล้วขึ้นเป็นงัวบ่ดึง
พอได้เก็บกินยอดมันเนาะ
มันหนูมีให้มันแก่ บ้ามันบ่แก่เด็ดเด็ด
กลายมาแล้วหอมเข้าหุงหุยหุยเสียว
เออหุงข้าวป้าเมียนเลยต้มน้ำมันแล้วเลย
เอาในเส้นหน่อไม้นะ
หาในสวนละมื้อน่ะก็หามื้อนี้ก็หาได้พอแกง
ตั้งได้กินแต่หน่อไม้เนาะ
แบ่ แบ่ยายแวงเขามานำอันนี้เลย
เอามาได้บ่
มันบุคนนี้ได้เต็งบริมักมันเป็นป่องแล้วมันเลยเขามากินมันมันสลาง
โอ้
มื้อน่ะก็เขามานำบ่เคยผักบ้องบัดพอดีนานหนึ่งเลยเพิ่นเฮ็ด
เนี่ยเพิ่น
เพิ่นว่าแบ่
ก็เรียกว่าเพิ่นอันนั้นใดก็เรียกว่าเพิ่นตัดออกให้มันป่งใหม่ใช่ดอกแทละแบะกินเนาะ
บักงามๆหนึ่ง แบ่มากินจนเหี่ยนแล้วเต็งก็เอามีดมาตัดออกแล้วเอาฝุ่นใส่บัดนี้ เริ่มป่งเลย
แถวนี้เห็นตั้งงามเนาะดินเนาะ
เอาได้บัว
ดินขี้งัวเนาะ
ได้อันมักถั่วแล้วก็ เอาใส่ฝุ่นใส่อะไรเรียบร้อยก็ดังป่งเฮ้ยไปเคี้ยวๆมาแบ่จะแวงกับมะนาวทั้งเงินมักถั่วทั้งเงิน ผักบ้ง
โอ้แนวเพิ่นมักซำแบะล่ะ
เออ แนวคนหมากเลยใช่แต่เพิ่นไปกัดมาหุงเตงอยู่ว่ะแต่ไปกัดมาหุงเตงหนึ่งโอ้ยเสียใจเลยเนาะมาหุงมันงาม
เออ มันหุงพวกกำลังขึ้นเนาะ
กำลังติดเลยว่าเสียไปปลูกเพิ่งขนาดไหนจะงามใดคนกับคืออยู่
อืม จนว่ามันหุงสูงหมดเลย
ฮ่าสูงกับปลูกได้อยู่แล้วเฮ้ย ปีนี้ได้กินผักสลัดให้แต่เก่าได้ซื้อ
เตียงปลูกในสวนก็จนเก็บถิ่มเฮ้ยกินบ่ทันมันมีแต่ลูกกิน
อ้าว เฮ้ยตะเบิ่งไม่เคยนี่มาแต่สัตว์วะ
อะหยัง อะหยัง
ผักกระสีน้ำ
เออมันก็จะอยู่ในนี่แล้ว
มาแต่สะเฮยมันในเพิ่นมาแต่สะขึ้นมาหล่นเลยนี่
นี่มันมาน้ำขี้งัวไปจาก ยันว่างัวปล่อยแล้วมันไปกินฮะนะ
ฉันว่าน้ำกับบ่แม่นได้แค่น้ำมันต้องมีอันนั้นต้องมีอันน้ำมันอย่าหยุบนะ
อืม
มันต้องมีอันน้ำเนาะ
อืม
ผักกระสี
แม่น
มาใส่
ให้ได้เอาเอาปล่อยออกนอกก็ได้มาให้มันสีมนพักปะเพียง มันเมื่อจังเอาเมื่อ จ้ามันก็หมักมาเลยมันอยากมานำมาเอามามันวะ
ได้มา
เอออยากได้มา เอามาเบิ่งช่วยกันว่ามันได้ลูกเลยสิปันหายวะ
อืม
หมักหมาอยากได้มา เอาฝุ่นแบบว่าไปตีดักไหม
ก้นตับด่างฉันได้หมักเลยมันจกก้นจกด่างเขามาตบก้นแล้วก็มาเกินดึงส่งดึงแพร่นี่นะคะ
<laughs>
โอ้ยมันหามันก็ไปหาลุงฉิน
เออข่อยอยากเป็นกระเทยบ่เลยหลายๆเนาะ
นุ่งเทปแล้วก็มาจุกแล้วบัดนี้
อืม
โอ้ย
อยากเป็นกระเทยวะ
จุกแล้วแล้วก็ไปท่าชกแดงมาให้กูเบิ่งอีกโอ้
<laughs>
ยหมดตา
มันใหญ่เนาะเฮ้ยหักเคี้ยวดีเนาะ มันหุงแต่ผักบกเคี้ยวแต่มันแบบมันเหลืองๆเฮ้ย
มันเป็นอะไรเฮ้ยมันอันฮอดบ่ใหญ่สำนักของโตหันกระดอดอยู่แบบว่ามันกั้นมันอีหยังนี่แหละเลือกไอ้หอยอยู่
ฮะ บ่ใหญ่ เออมันกั้นมัน เหลือง แล้วก็สีมาเอาน้ำโตแล้วเราก็สีลกทิม
เฮ้ยผักกาดขาวได้เฮ้ยผักกาดโห
นี่อะไร
เออ
ต้นเดียวนี่บ่
ได้แต่นะ
โอ้ยคือหน่อยแค่สองต้น
อ้าวแตงหวานเห็นเฮ้ยออกงามๆไก่เขามากินจนว่าเหียนบ้องก็พอบ้องเลยเต็งเอามาปลูกได้เท่านี้หนึ่งนี่ฮะต้องเสียดายอยู่ยังว่าอุ้ยซองหนึ่งไปปลูก
อืม อื ม งามแต่ผักสลัดเพิ่นนี่แหละ
แตงหวานบักกะขากนี่ออก
หากเต้งปลูกก็ลูกกินผู้เดียวเนาะมันก็ปลูกก็ถิ่มคือเก่าแก่ถิ่มลกถิ่ม
โอ้ยเฮ้ยคนคือเฮานะเห็ดยังมันบ่เป็นเงินคือเขาดอกเขาหาปลูกคือทั้งบักอันเหี่ยวๆนี่ก็ไปขายเป็นเงิน
คือพอเชียงเราปลูกผักสลัดเธอปลูกนั่นปลูกนี่ไปขาย
เจ้าหัง เจ้าโรงงานปลูกเต็มสวนกับแบบที่อะไร
คือพอไปขายสินะ
แตงพอ คนคือเฮาบ่เป็นค้าเป็นขายน้ำหมูดอกเคยไปเป็นแต่ซื้อ
<laughs> เป็นแต่ซื้อกินเนาะเอิ้นค้าขาย
<laughs> ว่าบอนสุดสิเลย
เอาไปขายก็ได้เงินเลย
เป็นแต่ซื้อกินเลย เป็นเป็นกะ
อย่าไปเด้อบ้านนี้เด้อ เอามามาแต่เฮือนอาน้องสายไหมเนาะ ขอมานำเพิ่นมาเลี้ยง ปล่อยมานี่แล้วก็ไปบ้านนี้ผูกเพิ่นเมียน ตอนนี้ก็ค่ำเลย นี่ก็ให้เพิ่นนอนอยู่พี่ อย่าไปเด้อบ้านนี้เด้อติดอยู่พี่แน่เด้อ อย่าไปหลาย สิขอจบคลิปกันเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ สบายดี